ในยุคนี้เป็นโสดแบบเลิศเลิศเชิดเชิดหรือว่าแต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝาดี
เป็นโสดดีกว่า
ทำไมอ่ะ
มีคู่แล้วจะรู้ว่ามันลำบาก <laughs> มีลูกก็ลำบากนะคะ มีลูกก็ใช้เงินเยอะ
มันใช้เงิน
เราต้องซื้อเสื้อผ้าชุดนักเรียน หนังสือกระเป๋ารองเท้าถุงเท้า สารพัดไหนจะไปกินในแต่ละวัน
ไหนค่าเทอมค่ากินอีก
ใช่
โสดก็ดีแต่งงานก็ดีอีกแบบนึง แต่งงานก็ถือซะว่าได้ใช้ชีวิตครอบครัว แต่ถ้าโสดก็ถือซะว่าชีวิตอิสระ
อันนี้ถ้าตอบด้วยประสบการณ์เนาะ อันนี้ก็มีครอบครัว มันก็มีที่ปรึกษาในชีวิต แต่การจะมีคู่ชีวิตต้องวางแผนก่อน เราไม่ได้วางแผนไม่ได้เตรียมพร้อมกับการรับมือในเรื่องการใช้ชีวิตคู่โดยไม่ศึกษากันและกันอ่ะ อันเนี้ยถึงเวลามันจะล่มกันเอง มันจะไปไม่ได้กันไม่ได้ ไม่ว่าจะเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องเงิน หรือเรื่องการมีลูกหรืออะไรเงี้ย มันมีองค์ประกอบรวมสำคัญหมด
มันสำคัญหมด
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะตัดสินใจมีคู่ ก่อนอื่นก็คือต้องศึกษากันและกันให้ดีที่สุดแล้วค่อยใช้ชีวิตร่วมกันน่าจะดีกว่า
เป็นโสดดีกว่า
อ้าวทำไมถึงอยากโสด
ไปไหนก็ไปไหนก็ได้ทำอะไรก็สบาย
ไม่ต้องมานั่งรอใครใช่ไหม
ใช่
โอเคค่ะ
หาเลี้ยงตัวเองได้สบาย
แต่งงานเป็นวังเป็นฝาไม่อยากโสดแล้ว
ไม่อยากโสดแล้วค่ะ
โสดต่อไปก่อนครับ ยังไม่พร้อมครับ
ยังไม่พร้อม
ไม่กล้าพาใครมาลำบากครับ
ยังไม่พร้อมดูแลใคร
มันดีคนละอย่างอะแต่ถ้ามีแฟนก็มันก็เพิ่มภาระเพิ่มอะไรหลายอย่างบางทีมันก็จะมีส่วนด้วย แต่มีครอบครัวก็ดีอนาคตมีลูกก็ดีอย่างหนึ่งแต่ถ้าแต่งไปแล้วถ้าเจอคนไม่ดีอยู่โสดๆดีกว่าครับ
แล้วถ้าตอนนี้ให้คุณพี่เลือก
ถ้าผมเลือกผมก็ยังอยากมีแฟนอยู่นะ
<laughs> อันนี้คุณแฟนคุณพี่ดูอยู่เนี่ย เลือกแบบไหน คอมเมนต์มา